พี่พี่สะสม เกี่ยวกับคอลเลกชันของของใครไปบ้างฮะ
ก็ที่ที่ผมเก็บอยู่ที่เป็นของก็คือของเอ่อ ภาณุรังสีทั้งหมดที่ที่มีสมมติ ใครอะไรที่อยู่ในท้องตลาดที่มีปุ๊บเนี่ยผมไล่มาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายเก่าของท่านผมก็เก็บนะครับภาพถ่ายนี่ original ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยไอ้นี้ก๊อปมาครั้งที่สองครั้งที่สองไม่ใช่นะไอ้นี้ภาพถ่ายแบบสียังประหลอดอยู่เลยเนี่ยนะครับผมก็จะมีนะครับและส่วนหนึ่งผมก็บริจาคให้กับทางไปรษณีย์ผมก็บริจาคไปให้
อะไรอะไรคือแรงบันดาลใจทำให้พี่ต้องเก็บคอลเลกชันของอ่าพระองค์เจ้าภาณุรังสีครับท่านเป็นใครพี่ลองเล่าให้
อ่ะ คือตัว
ให้ให้ฟังนิดนึงฮะ
ตัวท่านก็เริ่มต้นก็คือท่านเป็นคนก่อตั้งไปรษณีย์ นะครับผมมองว่าคือท่านเป็นคนก่อตั้งไปรษณีย์แล้วผมก็มาทำงานไปรษณีย์แล้ววันนี้ผมโตได้ผมมีรายได้ผมอยู่เรียนผมอยู่ดีมีสุขด้วยด้วยนะเพราะกิจการของไปรษณีย์
อ่าฮะ
นะครับผมก็เลยมองว่าเอ้ย ขณะที่ถามว่าเอ้ยแล้วมีใคร ที่จะเก็บหรือระลึกถึงท่านบ้าง ผมไม่เจอไง คือในไปรษณีย์ผมไม่เจอเลยผมก็มองเฮ้ยถ้าเดี๋ยววันนี้ผมพอมีรายได้พอมีเจียดเงินเหลือเนี่ยทำไมผมไม่ไล่สะสมหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับท่านเก็บไว้เผื่อวันหนึ่งเนี่ยใครจะตั้งพิพิธภัณฑ์อะไรให้เกี่ยวกับท่านผมพร้อมยก
ทุกวันนี้ยังไม่มีพิพิธภัณฑ์อยู่กับท่านนะ
ยังไม่มี
ท่านเป็นใครพี่อ่ะนะให้เล่าเล่าเผื่อให้สมมุติผมเป็นเด็กเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำไมทำไมผมจะต้องรู้จักพระองค์เจ้าภาณุรังสีครับ
ก็ พระองค์เจ้าพระร่วงศรีนี่ท่านเป็นน้องชายของรัชกาลที่ห้า นะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยท่านก็ไปศึกษาเมืองนอกนะครับในในในยุคในยุคนั้นเนี่ยรัชกาลที่สี่ก็ส่งลูกลูกไปเรียนหนังสือเนี่ยพระนรศรีก็ก็ได้ไปเรียนโดยรัชกาลที่ห้าไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าเพราะเพราะตอนนั้น
อ่าในหลวงรห้าไม่ได้ไป
รัชกาลที่สี่ถ้าท่านมองว่าโอเคตั้งรัชกาลที่ห้าไว้จะเป็นกษัตริย์นะครับไม่งั้นไอ้นี้ส่งไปรับไอ้วัฒนธรรมต่างประเทศไม่ได้แต่คนอื่นนี่ให้ไปรับวัฒนธรรมต่างประเทศมาเพื่อจะมาช่วยพี่ชายพัฒนาประเทศนะครับก็โอเคภาณุรังสีก็กลับมาโอเคก็ทำการพัฒนาประเทศนะครับแล้วก็ท่านก็เริ่มก่อตั้งไปรษณีย์นะครับ
ก่อก่อตั้งไปรษณีย์ไปรษณีย์เนี่ย
อ่ะ
ปีพศ
สองสี่สองหก
สองสี่สองหก
อ่ะ
เริ่มด้วยอะไรก่อนแนวคิดในการก่อตั้งไปรษณีย์
ตอนนั้นก็คือจริงๆแล้วแนวคิดที่ท่านตั้งเนี่ยเพราะว่าเผอิญว่า อังกฤษอังกฤษมาสถานทูตอังกฤษเนี่ยเมื่อก่อนจะค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ในการที่ห้านะครับเขาก็มีการตั้งกิจการไปรษณีย์แต่ว่าใช้ภายในกิจการของเขาเองซึ่งรัชกาลที่ห้าเห็นว่าเฮ้ยถ้าหากว่าปล่อยให้ต่างชาติมาทำเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนละเมิดอำนาจอธิปไตยของไทยนะครับท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเฮ้ยไปรษณีย์ควรจะต้องมี นะครับพอท่านจะต้องมีปุ๊บเนี่ยท่านก็ ให้น้องชายเฮ้ยศึกษาดีว่าทำยังไงบ้างนะครับไปดูของไปถอดแบบของอังกฤษมาเลยนะครับก็ทำการถอดแบบแล้วก็มาตั้งแล้วก็เริ่มให้บริการภายในภายในกรุงนครหลวงก่อนคือกรุงเทพก่อนแล้วจากนั้นค่อยๆขยายออกไปสู่ต่าง
ออฟฟิศแรก
ออฟฟิศ
ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ออฟฟิศแรกตั้งอยู่ที่เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นรู้สึกจะตรงคลองโอ่งอ่างเนี่ย
คลองโอ่งอ่างที่
นะครับ ที่ตรงแถวแถวบางเอ่ออะไรนะตรง ตรงสะ คลององอ่างนี่น่าจะอยู่ตรงสะพานเหล็กแถวๆนั้นน่ะ
โอเค
นะครับแถวๆสะพานพุทธซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีอาคารหลังแรกอยู่เราเรียกว่าไปรษณีย์คารอยู่ตรงสะพานพุทธนะครับแต่วันนี้เนี่ยไม่ใช่ของจริงแล้วนะเพราะของจริงถูกทุบไปแล้วเพื่อจะทำการก่อสร้างไอ้สะพานที่ขนานกับสะพานพุทธเนี่ยสะพานเอ่อเขาเรียกสะพานอะไรวะตรงนั้นนะครับตรงตรงสะพานพุทธเนี่ย
อืม แสดงว่าก็ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งวันนี้ก็ได้มีการจำลองขึ้นมา
อ๋อมีการทุกวันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปดูได้ใช่ไหมครับ
เอาไปไปดูได้ฮะนะครับไปดูได้
จำลองมันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงเชิงเชิงสะพานไอ้ที่ขนานกับสะพานพุทธเขาเรียกสะพานอะไรอ่ะผมจำไม่ได้
พระปกเกล้า
อาสะพาน พระปกเกล้าใช่โอเคนั่นที่ที่ขนานกันเลยนะครับจะอยู่ตรงเชิงสะพานเลย อยู่ตรงแถวด้านเดียวกับปากคลองตลาด ถ้า
ฝั่งปากคลองตลาด
ฝั่งปากคลองถ้าถ้านั่งรถเมล์สายแปดนั่นก็คือต้นสายแปดนะ
ต้นสายแปดโอเค
ต้นสายแปดเลยแหละนะครับ
ต้นสายแปดต้นสายเจ็ดสิบสาม
อ่าอ่านะฮะนะฮะอยู่อยู่ตรงนั้นแหละ
อ่ะทีนี้เซอร์
นะฮะ
service บริการแรกที่ เปิดตอนนั้นน่ะในสองสี่สองหกเนี่ยคือ
สองสี่สองก็คือเปิดเปิดให้ให้บริการส่งส่งจดหมายก็ส่งส่งเราเรียกว่าโพสต์นะครับนะครับเมื่อก่อนก็ใช้ศัพท์เออส่งส่ง letter ก็คือจดหมายแล้วก็โดย postman
อือฮึ
นะครับก็ใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นคนร่างระเบียบและท่านก็เป็นคนว่าการคนแรก นะครับก็ทำมาอยู่สักระยะหนึ่งแล้วท่านก็มอบให้คนอื่นดำเนินการต่อเป็นอธิบดีคนที่สองเสร็จแล้วแต่ท่านก็ยังอยู่เบื้องหลังนะครับแล้วพอมาท่านต้องการขยายให้ไปสู่อินเตอร์มากขึ้นท่านก็เลยไปจ้างชาวต่างชาติมาเป็นอธิบดีซึ่งจะมีเป็นอธิบดีชาวต่างชาติคนหนึ่งคือคนที่สามอ่าผมจำชื่อแกไม่ได้นะฮะนะครับแต่ถ้าตรงนี้ถ้าสนใจเนี่ยตัวอธิบดีทั้งหมดเนี่ยผมจะมีไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้ประวัติของผู้ว่าการเนี่ยอยู่ที่ไปรษณีย์มี
ชื่อ โอเคไม่เป็นไรครับ คือถ้ามองตรงนี้ก็คือ ต้นแรกการสื่อสารอินเทอร์เน็ตดาวทงดาวเทียมก็เนี่ยมาจากตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
มัน มันมาจากตรงนี้เลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือตัวกรมไปรษณีย์ตรงนั้นที่ตั้งเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็คือมันรวมทั้งกรมไปรษณีย์และโทรเลขเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการการสื่อสารการขนส่ง
อืม
นะครับ
แสดงว่า ตอนที่ตั้งไปรษณีย์โรงแรมโอเรียนเต็ลมีอยู่แล้ว
โอเรนเทลมีหรือยังโอเร
น่าจะมีมาก่อน
โอเรนเทลน่าจะยังไม่มี
อืม
น่าจะยังไม่มีโอเร
เอาละแล้วแล้วไปรษณีย์กลางทุกวันเนี่ยฮะ
ไปรษณีย์กลางเกิดไปไปรษณีย์กลางสร้างเสร็จในตอนเปลี่ยนแปลงการปกครองคือสองสี่เจ็ดห้า
มันเกิด โอเค
นะครับจำได้ว่าอ่ะไอไอไอนี้จะเสร็จพร้อมกันกับสะพานสะพานพุทธ
พุทธอ๋อ
นะครับแล้วพร้อมกับไอตรง ตึกบรรดาตึกต่างๆไอตรงถนนราชดำเนิน อยู่ในรุ่นเดียวกันทั้งหมด คือเป็นยุคยุคทองของของการก่อสร้างในในสมัยนั้น
อื ม ทำไมต้องทำไมไปรษณีย์กลางต้องไปอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้นฮะ
อ่ะ สมัยก่อนเนี่ยต้องบอกระบบการขนส่งเนี่ยใช้ทางน้ำนะนะครับไม่ได้ใช้ทางบกนะครับเมื่อก่อนทางบกนี่ยังไม่เจริญนะครับรถไฟก็ยังมียังยังไม่ยาวนะครับยังเป็นระยะสั้นๆเพราะฉะนั้นทุกอย่างขนด้วยน้ำแล้วก็ ที่ตรงไปรษณีย์กลางข้างหลังนี่เราก็มีท่าน้ำสำหรับการขนเมเรือเมื่อก่อนเรียกเมนี่ก็คือเมเรือนั่นแหละฮะนะครับ